สายย่อพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานตอนที่ 1 นะครับ ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่าในวิดีโอนี้จะเป็นการย่อข้อมูลพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานเท่านั้นนะครับ สรุปกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานแบบย่อๆนะครับ ประเด็นที่ 1 พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 วันประกาศวันที่ 19 บังคับใช้วันที่ 20 สิงหาคม 2542 มีจำนวน 9 หมวด 78 มาตรา 1 บทเฉพาะกาลนะครับ ผู้รักษาการคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือนายชวนหลีกภัย 2. พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ 2545 วันประกาศวันที่ 19 บังคับใช้วันที่ 20 เดือนธันวาคม 2545 แก้ไขจำนวน 9 มาตรา ผู้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายทักษิณชินวัตรนะครับ 3. พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ 2553 วันประกาศวันที่ 22 บังคับใช้วันที่ 23 เดือนกรกฎาคม พศ 2553 แก้ไข 4 มาตรา ผู้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ สรุปมาตราสำคัญสำคัญนะฮะ มาตรา 6 ความมุ่งหมาย พัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มาตรา 8 หลักการจัดการศึกษานะครับ ตลอดร่วมต่อ มาตรา 9 โครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษา เอกกระจายมาตรเสริมระดมร่วม มาตรา 10 ปกติไม่เก็บพิการไม่เสีย บกพร่องเป็นพิเศษ พิการแรกพบพิเศษเหมาะสมนะฮะ มาตรา 15 การจัดการศึกษา 3 รูปแบบ คือในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยนะครับ มาตรา 16 การศึกษาในระบบมี 2 ระดับ คือขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษานะฮะ มาตรา 17 การศึกษาภาคบังคับจำนวน 9 ปี ย่าง 7 ย่าง 16 เว้นแต่สอบได้ชั้นปีที่ 9 ของการศึกษาภาคบังคับนะครับ มาตรา 18 การจัดการศึกษาปฐมวัยและขั้นพื้นฐาน ให้จัดในสถานศึกษาดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีใบไม่มีกรรมการ วงเล็บ 2 โรงเรียนมีทั้งใบทั้งกรรมการ วงเล็บ 3 ศูนย์การเรียนไม่มีทั้งใบและไม่มีทั้งกรรมการนะครับ มาตรา 22 ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดนะฮะกระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพนะครับ มาตรา 23 การศึกษาในนอกอัดเน้น ความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการตามความเหมาะสมของแต่ละระดับการศึกษานะฮะ มาตรา 24 การจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. จัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของผู้เรียนโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลและ 5 วิจัยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้นะครับมาตรา 26 ประเมินผู้เรียนโดยพิจารณาจากพัฒนาการของผู้เรียนความประพฤติการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้การร่วมกิจกรรมและการทดสอบควบคู่ไปในกระบวนการเรียนการสอนนะครับพัฒพฤติสังกิจสอบมาตรา 27 ให้กพฐ.กำหนดหลักสูตรแกนกลางให้สถานศึกษาขั้นพื้นฐานทำสาระของหลักสูตรนะฮะมาตรา 28 หลักสูตรการศึกษาระดับต่างๆต้องมีลักษณะที่หลากหลายเหมาะสมแก่วัยและศักยภาพนะครับมาตรา 32 กระทรวงให้มี 4 องค์กรหลักได้แก่สภาการศึกษามี 41 กพฐ.มี 17 กอศ.ไม่เกิน 32 และกกอ.ไม่เกิน 28 นะครับมาตรา 37 การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษานะครับโดยคำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนสถานศึกษาจำนวนประชากรวัฒนธรรมและความเหมาะสมด้านอื่นด้วยนะครับเว้นแต่การอาชีวศึกษานะฮะให้รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของสภาการศึกษามีอำนาจในการประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดเขตพื้นที่ประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะครับสถานศึกษาแห่งนั้นอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาใดรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับมาตรา 39 ให้กระทรวงกระจายอำนาจทั้งด้านวิชาการด้านงบประมาณด้านการบริหารงานบุคคลและด้านการบริหารทั่วไปนะฮะไปยังคณะเขตสถานโดยตรงนะครับมาตรา 40 ให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษาระดับต่ำกว่าปริญญาเพื่อทำหน้าที่กำกับและส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสถานศึกษาซึ่งประกอบด้วยผู้แทนผู้ปกครองครูองค์กรชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศิษย์เก่าพระภิกษุสงฆ์หรือองค์กรศาสนาอื่นในพื้นที่และผู้ทรงคุณวุฒิโดยมีผู้บริหารสถานศึกษานะครับเป็นกรรมการและเลขานุการสูตรจำนะครับคองครูชนถิ่นศิษย์เก่าพระผู้ทรงบริหารเลขานะครับมาตรา 47 ให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในและภายนอกนะครับมาตรา 48 ให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษาจัดให้มีประกันคุณภาพภายในซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษานะฮะจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับมาตรา 49 ให้มีสมศ.ก็คือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาซึ่งมีฐานะเป็นองค์การมหาชนนะครับโดยคำนึงถึงความมุ่งหมายหลักการและแนวการจัดการศึกษานะครับการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างน้อย1ครั้งในทุก5ปีนับตั้งแต่การประเมินครั้งสุดท้ายนะครับมาตรา 50 ให้สถานศึกษาให้ความร่วมมือในการจัดเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆมาตรา 51 ในกรณีที่ผลการประเมินภายนอกของสถานศึกษาใดไม่ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดก็ให้สมศ.เนี่ยนะฮะจัดทำข้อเสนอแนะการปรับปรุงแก้ไขต่อหน่วยงานต้นสังกัดภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับหากมิได้ดำเนินการดังกล่าวก็ให้สมศ.
รายงานต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือคณะกรรมการการอุดมศึกษาเพื่อให้มีการปรับปรุงแก้ไขมาตรา 53 ให้มีองค์กรวิชาชีพครูผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษามีฐานะเป็นองค์กรอิสระภายใต้การบริหารของสภาวิชาชีพในกำกับของกระทรวงนะฮะมาตรา 54 ให้มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูมาตรา 58 ให้มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนด้านงบประมาณการเงินและทรัพย์สินนะฮะมาตรา 59 ให้สถานศึกษาของรัฐที่เป็นนิติบุคคลมาตรา 60 ให้รัฐจัดสรรงบประมาณแผ่นดินให้กับการศึกษาในฐานะที่มีความสำคัญสูงสุดต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศนะครับก็คือจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปเป็นค่าใช้จ่ายรายบุคคลนะครับมาตรา 63 รัฐต้องจัดสรรคลื่นความถี่สื่อตัวนำและโครงสร้างพื้นฐานอื่นที่จำเป็นเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับการศึกษาในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยและมาตรา 66 ผู้เรียนมีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในโอกาสแรกที่ทำได้นะครับและพบกับสายย่อพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ